สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนู ketogenic แบบง่ายๆกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูผัดบวบนะคะ อกไก่ ketogenic กันเลยค่ะ ซึ่งวิธีการทำไม่ยากค่ะ และใช้เครื่องปรุงรสไม่เยอะ เราไปเริ่มลงมือกันเลย ค่ะเมนูนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเราใช้ทั้งโปรตีนนะคะจากไข่แล้วก็ในส่วนของอกไก่นะคะ ซึ่งนะคะมีโปรตีนสูงทำให้เราอิ่มนานค่ะกับบวบนะคะทำให้อาหารมื้อนี้นะคะ ช่วยคุณลดน้ำหนักตัว แล้วก็ลดความอ้วนได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ และไม่โยโย่ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ เรายังมี playlist นะคะ เกี่ยวกับอาหารสุขภาพรวมถึงนะคะ เมนู ketogenic ต่างๆ รวมถึงอาหารคลีนรอคุณชมอยู่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ